เลิศเลิศเลิศ
เลิศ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 
บ่แม่นตอนหายกันหัน
ตีกันนะบอกว่า
ตอนหายกันในรถหันหนาลูกเต็มนะอินเนอร์เต็มเจ๊ขาว
แบบมันอยู่ในใจอะก็เลยปล่อยออกเลยแบบมีบ่ได้มีทางว่า
อยู่ในใจ
รถกันหนึ่ง Hi everyone, everything Singapore today tonight เนาะสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมันในเจ๊ค้ากระเป๋าหั่นเหมือนเดิมเนาะที่เพิ่มเติมก็คือมีแบบว่า ลูกสาวกับลูกชายหรือน้องน้องนุ่งนั่นแหละทุกคนนะเพิ่นกสิเมื่อปักเซแลเพิ่นก็มาแหว่เยี่ยมยามเลยแล้วเพิ่นก็มาแหว่มาบอกแหละเพิ่นจะได้เมื่อยนะทุกคนนะมาดูกันว่าเพิ่นเป็นไผเพิ่นกำลังสิกินข้าวนะทุกคนก่อนสีอันนะเฮากะสี รีวิวห้านก่อนนะทุกคนรีวิวห้านน้อยหนึ่งห้านปิ้งไก่เจ๊ขาวเซโนเหมือนเดิมเนาะ แต่รสชาติที่เพิ่มเติมรสชาติแซ่บเข้มข้นคือเก่านะทุกคนนะนี่ใส่เบิ่ง ปิ้งไก่ไผไก่ไปไก่มาก็อุดหนุนในเด้อนะ ที่สำคัญกับห้านเจ๊ขาวติดคิวรถคือเก่าเลยทุกคนเนี่ย ช่วงนี้แขกคนกาบ่หลายนะนี่ทุกคนเห็นป้ายรถนี่นะก็คือเสียหู้ว่ารถไถเนาะ ขายยังอันนี้ฮะ ป้ามันนี่คือของขายหลายแท้มีมักตาล มีมักตาลมีข้าวเม่าวะ ข้าวเม่าน้ำตาลสดบักบัวนะลูกสาวบริขายน้ำบ่มันนี่
สาวไปเซ็ง
อัลโลดนะขายดีขายดิบขายดี มันนี่ลงทุนไทยบักบัวฮะ ฮะ เต็มกระซามลงทุนเท่าใด
300,000
300,000ได้จักแสนเลย นี่ทุกคนเจอกับคำศรีบ้านพีนบ่แม่นมือเน่าบ่
สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวนำกันทุกคน
กินข้าวแล้วก็เดินทางเดินทอ
สิเดินทางกลับมื้อนี้ซะบ่
แม่
คือบ่ท่านี่
แมน ตาบ่ได้
ขากลับมันเดียวกันตัว
มามามา
ฮะ
ข้าวกับปิ้งเครื่องในเน่า
เครื่องในเน่าบ่แม่นปิ้งไก่ดีทอกอย่าว่าเครื่องในเน่า ต้องว่าปิ้งไก่ดีทอกเนาะผู้ใดกิน แบบว่าผู้ใด ท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายบ่สะดวกก็ต้องกินดีทอกไว้
แม่แนะนำปีกไก่
ก็หยอกซื่อๆเนาะกูก็ตามน้ำซื่อๆนะมันยังแมงวันหลายๆยามฮ้อนก็เป็นอันนี้
นั่งรอ กินข้าวทุกคนมา
แสบเนาะ
แซ่บซะวะ
แสบพวกเรา
แซ่บคือเก่า ก็แบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ก็กินข้าวสองคนกินอันหนึ่งก็พอเลย
โอ้ ยขอบใจเด้
เห็นมันอยากกินเห็นมันถามเมื่อน่ะ
อ ขอบใจเจ๊ขาวเด้อ
เนาะ
มาให้เอียงขนมปัง
บอแบบยังกอกข้าวจียังกอกข้าวจีของยังกอก
ขอจี ขอจีเอียงแสบเวียงฝ่า
ข้าวจีเวียงฟ้า
แบบตื่นมาฮัด
อ๋อพูดเลยมันนั่นนี่มันเนี่ยต่อ
มันมาแมงวันกับมัน
มันมาแมงวันเพราะว่ากินหอยแมลงภู่ ลูกขับไม่ไงลูกทิปหนึ่งลูก
อืมกินเรื่องไร
อาคุณจะกินน้
เจ้าขาวมันเลย
เนี่ย
ำบอกยังบ่อิ่ม
อืมวัดดอก
ยังบ่อิ่มทุกคนจะสบายดีแล้วเด้อเพราะว่าเมื่อกี้นี่มันลืมสบายดีหรือยังบ่สบายดีคือภาพเมื่อแถวทามอีหลี
พอดีอ่ะ
มาแล้วพอแล้ว
เรียกอีกอย่าง
มาสองขีดไปเนี่ย
อ่อนเลยสมองเพราะว่าเข้ามาหอดสองทิศเลย
วันที่17
เอามา 17 ก่อน
ในเอาดิ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่เก้า
ก็
17 18
14 13 หมู่
9 3 1 2 3 4 6 7 8 9 13
ได้ทำมาสองขีดจ้ะ
กินฮอด
12 มื้อที่หอด
กินฮอดปากเซ่
รอบบัฟเฟ่
อ้าว แล้วหมูคู่แล้ว
บอก
เนาะไอ้เจี๊ย
แล้วไอเทียบอก
ไปกินหอยมันน่ะ
นะว่าจำเสือกินฮอดทีมงานนะขนาดที่เขาไปแป๊บเดียวประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ6 มื้อหรือ 7 มื้อ
กินข้าวแรกต้องกันคู่มือก็ว่า
8 มื้อ อยู่นี่พว่าบอเดนปันไดต่างคนพัวบ้านไกลกันเดี๋ยวอยู่ห่างก็ใกล้กันอยู่ออกมารวมตัวกันคู่มือนะ ก็มวยอีกแบบหนึ่งไม่น่า เปิดร้านสาว
ไปแหลก
เจียวประเดกเจียวอันนี้ก็เจียวหั่นที่ขาวทำเองขายโลละ120,000เด้อทุกคนเนาะ คือเป็นใกล้กันขายโล120,000ก็จะมาสั่งเห็ด
ขายของเจ้า
เจอวะ
เด้อ
เจอวะ
มีคนมาจากเมืองนอกแล้วเขามาสั่งเขาต้องแอคดีๆเขาเอา
ตรงจากไม่กลางเลยเนี่ย
แม่
เจียวเสียบสีขาว
ถ้าเข้าไปอ่ะ ถ้าฝากกันไปบ่ได้พอพาฝากแพงแพงแพงกว่าซื้อสองเท่า
แม่นแล้ว
ต้องแบบมีหมู่มากแล้วฝากน้ำหมู่เมื่อไปสินะ เมื่อคืนก็
อิ่ม
อีกแหละ
อืม
เมื่อคืนมาจากโมง
เอ็ด
11 โมงมันม่วนนะเมื่อคืน
ได้บ่
นางลาดเจ๊คะว่าจะไปโผล่หน้าอยู่ในหนึ่งแต่คืนสาย จักพอใจโผล่หรือโผล่ว่าไปก่อนเพราะว่าจะมีบทให้หน่อยหนึ่ง
นี่
คนงานคนขับรถ
ขับรถ
<laughs> คนขับรถให้นางเอก
เอาฝากทุกคนติดตามเนอะ
เหลือแต่หนึ่ง
ไอ้ที่แรงขึ้นคือ
เพลงยังปะ เพลงยัง เพลงยัง
เดือดบ่ได้
มันหู้จังเลิกบ่ได้บ่
เลือกบ่ได้
เดือดบ่ได้
เลิกบ่ได้นะทุกคนรอติดตามเพลงม่วนๆที่ข่าวฟังแล้ว
ก็ปล่อยมาแล้ว
เราฟัง
ฝากติดตาม
จักคนจะปล่อยเมื่อใด
จะได้
รอติด
ชีวิตเพลงเจ๊ขาวนำจะหน่อยนี่
แม่กับสาวน้อย
เลิศมากแม่สีเพลง
โอ้คักเลยฮะ
แม่เลิศ อโลดเนาะ
เออ
เลิศมักแม่เนาะ
ให้สีได้แต่งให้
เออแต่งเลย
เลิศเลิศเลิศดิ
เลิศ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 สิ
บ่เพลงมันจะเลยหรอวะ
มันก็มีอย่างนะทุกคนนะแต่เราฟังเพลงเราฟังเข้าไปใน อารันเอฟทีเนาะ YouTube
มา
คืออารันเอ็นพีอาร์ซีนี่แบบว่ายุทธอาร์ซีปอยต้องยุทธสารบัญนักนำแต่สิ ทุกคนรอติดตามเบิ่งว่า นางไล่ หน่อยเป็นนางไล่เป็นยังไงพอเพิ่นเล่นมิวสิกได้
บอครูเทือมิแต่แสดงเป็นนางเอกนะ
นางเอกแสลงแบบว่า
แมนบัดนี้มาเป็นเปลี่ยนตัวว่าเป็นผู้ร้ายจะได้กับฝากคอมเมนต์ได้ว่าคือหรือบ่คือทุกคน
กุลา เขาว่าแสดงคำจือแสดงคือ
แมนตอนหายกันหัน
ตีกันนะบอกว่า
ตอนหายกันในรถหันทำชีวิตจริง
เรื่องจริงเลยบอก แบบหวงออกนอก
เรื่องจริงเลย
โอ้คากะลีแบบนาแล้วเต็มนะอินเนอร์เต็มใช่ค่ะ
แน่ แบบมันอยู่ในใจเนี่ยก็เลยปล่อยออกเลยแบบมีบอล
เยอะ
อยู่ในใจ
มีทางว่า รถกันหนึ่ง
ตอนเพิ่นโทรหาผู้สาวดิโทรหาไพ่เหรอดึงหยาโทรศัพท์ เขาได้เหรอ ก็ตีกันอีกแล้ว
อัลโหล
หักนะ
ใครจะได้ว่าอันนี้คืออะไร
เอาใจหันเรื่องดิ
นอน
มันเมิน โอ้ยมึงเห็นไอ้ที่เป็นละเขาเรียกกันละเหมือนกูไปละกัน
แน่ที่ไหน
แน่เลยอ่ะมือมันใหญ่ได้
เหมือน
แม่ได้เจ้าเรา เอ้ยเนาะใช่นะ
แล้วก็อย่างแต่มือตรงนี้เอาเลยทุกคนเราพอกินข้าวแล้วคนจะได้กลับเนี่ยทุกคนเลยจะข้าวกันพาไปนั่นต่อมือนี่ก็เสียเงินอีกแล้วทุกคน
จะเงินบ่ได้เงิน
เอารถไปไอ้นั่นเนี่ยบ่แม่ไปแปลงอันสีนักเนี่ย
ไพ่
โอ้ตัวปัดหนาโดดบ่
อ๋อ
ปัญหารถเพราะว่าจะได้เดินทางนะทุกคน รอติดตามว่าเจ๊ขาวสิเดชไปกับไอริต้าวันที่31นะ
อ่า
รอติดตามเบิร์น
พัน10,000
ซื้อให้ไปละ
เบิ่งตัวนั้น20,000ตัวนี้10,000
เอาซื้อให้
โอ้ย
แล้วใส่กระเป๋าเงินจะหาก็เชื่อเลย คนได้ได้ข่าวคนต้องขายเนี่ยฮะ คนผู้ใดเพิ่นกาผักซื้อน้ำเพิ่นในเดินเนี่ย ก็จะรู้จักเพิ่นมาประมาณ 30 ปีกว่าปีเลย
กะลีบะ
บ่ได้เอาไหนมาขายบ่
ตลอดตลอด
อย่าง
หมกบัวหนึ่งสอง
บักบัวจะหัน
แล้วมือใหม่
สาม
เบิดแหละ
แล้ว
บักบัวเสะจะได้หัน
เออเอาช่วยแม่ดู
เท่าไหร่ล่ะ
20,000
กินอาบัดกินน้ำกันเห็นแล้ว
เออ
บ่เพราะเราบุกบ่ได้ดอกเพราะว่าเรายังก็ เราเฒ่าแล้ว ลูกเต้าก็เฒ่าหมดแล้วเนาะ
รถวิโก้เขามาส่งให้
ป้าโต
แต่ก็บ่กันอยู่ถ้าเจ้าเนาะมันหาแต่
โอ้ย มื้อนี้ก็วางเขา นะ
วันข้าวเฮ็ดหน้าอยู่บ่
จ้างเขาเด้
จ้างข้าว
คนงานสิหาคนเฮ็ด
ลูกยังจะคนตอนนี้อยู่น้ำเจ้า
น้อยเดียว
เหลือผู้เดียวบ่พวกอื่นเขาไปใส่มันเลย
เขาก็อยู่เฮือนเขา
เลิศเนาะ
เฮ็ดไว้เขาเป็นเจ้าเฮือน
อ๋อ
ดอนอาหาร
เด็ดเป็นพระเอกมิวสิกหน้าใสขึ้นเนาะ อันโจรมิวสิกวะ
เป็นโจรเป็นโจร
จะเป็นโจร
เป็นโจรคนด้วยนะ
จ้าเลิศครับขับสปอร์ตมันบ่ ขับ BM หรือขับเบนซ์เบนซ์สีขาววะ
บ่ได้ครับอย่างนั้นที่ไปนั่งเลยสิ
ขึ้นไปนั่งซื้อๆ
จะเดินไหมท้า
จะออกเลยบ่เนี่ยฮะ
แม่จ้า
โอเคครับรถปลอดภัยนะจ๊ะ บ่ได้แว่ใส่สบาย
สิเบิ่งอันนั้นเบิ่ง
เบิ่งหยัง
เจ๊รอนก่อน
เออ
อยู่แถวนี้นะ
อยู่ใส่
ตลาดมันต้องเคยเลย
ตลาดบ่เอาบ่เอาบ่เอาได้แหละบ่เอาให้เพิ่นบ่เอาเอาเงินบ่เอา ไปเอาไปใส่อันนั้น มาแหว่มายังเอาให้เพิ่นเลยบ่เอาไปบ่นะ มึงอย่าว่านั่นน่ะเด้อกูบ่กล้าไปหามึงเด้อกระสะ เป็นบ้าเอาหน่อย บ่เอาไปให้ไอ้คำศรีเลยฮะเออ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
เจ๊ขาว
มาเยี่ยมมายามมาได้โอเค วันที่31คันบ่ยังผิดพลาด
เออเมื่อ3 ปี
โอเค
ใจเด้อ
จ้าขับรถปลอดภัยนะจ้าบาย บายขับรถปลอดภัยจ้า
เจอกันอีก2 มื้อ
อีก2 มื้อเจอกัน
โอเคโอเค
โชคดีโชคดี กลับมาขายอยู่ห้านคือเก้าทุกคนมาเฝ้าห้าน นี่ห้านเจ๊ขาวกับมีขายประมาณนี้เลยทุกคนนะ อันนี้นะขายไข่บะขายจักแตะเลยมันนี่ จักแตะเลยมันนี่ โอ้ยเลิศมันขายดีนะ เออนะทุกคนนะกับมีขายประมาณนี้ตามเทศกาลนะห้านถ้าบ่เป็นของเจ๊ขาวของน้องเพิ่นมาขายเด้กับเพิ่นกับมาซอยเวียกซอยงานใส่เวียกใส่งานเพิ่นก็ได้เนาะ ก็เป็นแบบว่าหักแพงไอ้กับน้องกันเลยนะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะได้จบก่อนนะทุกคนนะรอติดตามว่าเจ๊ขาวสิไปใส่จังใดเนาะหรือว่าสิได้เมื่อปักเซเมื่อใดสิไปเฮ็ดหยัง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณานำแน่นะคำศรีกะกลับแล้วเอารถออกเลยนะทุกคนนะ อันนี้บอพอดี30 พัน บ๊ายบาย สบายดีสบายดี